รายงานผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสองแควใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสองแควใต้ ตั้งอยู่ที่บ้านสองแควใต้ หมู่ที่ สอง ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดยนายวิชิต อินนันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองแควใต้ พร้อมด้วยข้าราชการครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนิสิตฝึกประสบการณ์ครู หนึ่ง คน มีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบหก คน โรงเรียนตั้งอยู่ใจกลางชุมชน มีเส้นทางคมนาคมสะดวก ชุมชนมีความรักสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และให้การสนับสนุนกิจการโรงเรียนเสมอมา และตั้งอยู่ในเขตการปกครองของเทศบาลตำบลนาแก้ว ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ มีความเหมาะสมต่อการจัดการศึกษา มีทรัพยากรและแหล่งเรียนรู้เพียงพอตามบริบทของสถานศึกษาขนาดเล็ก มีการกำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตามปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายการพัฒนา มาตรฐานระดับสถานศึกษายุทธศาสตร์ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ปัญหายาเสพติด จากสภาพทั่วไป พบว่านักเรียนส่วนหนึ่งอาศัยอยู่กับญาติผู้ใหญ่มากกว่าพ่อแม่ มีปัญหาภายในครอบครัว มีความเสี่ยงในการทดลองเสพสารเสพติดประเภทต่างๆ ประมาณค่าความเสี่ยงที่ร้อยละห้าของประชากรในชุมชนที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบแปด ปี และจากการสำรวจสภาพในชุมชน พบสภาพแวดล้อม สถานประกอบการที่เอื้อต่อการเสี่ยงเสพสารเสพติดและเกี่ยวข้องกับอบายมุข ทางโรงเรียนได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านสองแควใต้ ได้ดำเนินการงานห้องเรียนสีขาว โดยมีสมุดบันทึกการปฏิบัติงานประจำเดือน และให้แต่ละห้องแต่งตั้งคณะกรรมการของห้องเรียนแบ่งเป็น สี่ ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตร และประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านนโยบาย มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างชัดเจน ติดประกาศห้ามสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่สถานศึกษา สอง มาตรการสร้างความรู้และความตระหนัก มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการใช้สื่อการสอน จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ สามมาตรการป้องกันและตรวจตรา มีการสังเกตพฤติกรรมนักเรียน การสอบถามโดยครูประจำชั้น ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและดูแลพฤติกรรมของนักเรียน สี่ มาตรการเฝ้าระวังและรายงาน จัดทำระบบรายงานและบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบ จัดให้มีการให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่อาจมีปัญหา เพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที ห้า มาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟู มีนโยบายจัดตั้งทีมให้คำปรึกษา ประสานงานกับหน่วยงานสุขภาพจิตหรือสาธารณสุข เพื่อฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหา จากการสังเกตพฤติกรรมและเฝ้าระวัง พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่พบนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง และได้มีการดำเนินการอบรมนักเรียนโดยนักจิตวิทยาเด็ก เพื่อให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่นักเรียน หก มาตรการบังคับใช้กฎหมาย ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด กำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนและเหมาะสมสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน เพื่อสร้างความยับยั้งชั่งใจและปลูกฝังการเคารพกฎระเบียบในสถานศึกษา โดยมีการประสานความร่วมมือกับผู้บังคับใช้กฎหมาย มีการจัดอบรมนักเรียนเกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติด เจ็ด มาตรการสร้างความร่วมมือ ส่งเสริมความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี พร้อมผลักดันการจัดตั้งเครือข่ายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อเยาวชน โดยครอบคลุมการป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ต่อบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมให้ความรู้ การจัดแสดงรณรงค์ และการจัดกิจกรรมนันทนาการดนตรี กีฬาศิลปะ การบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมการสร้างคุณค่าทางจิตใจ เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่ดี ทั้งนี้ โรงเรียนยังสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินกิจกรรม เพื่อสร้างความตระหนักรู้และความรับผิดชอบในตนเอง และสังคมการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานภายนอก ภาคีเครือข่ายต่างๆ และเน้นการพัฒนาทักษะชีวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ได้พูดคุยกับผู้ปกครอง เห็นสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน ทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น สังเกต สัมภาษณ์พฤติกรรมนักเรียน และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มขา มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ในระบบ ซี ไอ ที ไอ เอส มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหาร สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ในการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดมาตรการลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนและคณะครูที่ประพฤติตนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการจัดทำประกาศคำสั่ง และกำหนดกิจกรรมโครงการไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โดยประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และมีแผนที่จะรักษามาตรฐานดังกล่าว พร้อมทั้งพัฒนากิจกรรมเชิงรุกเพิ่มเติม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับนักเรียนอย่างยั่งยืน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว โรงเรียนบ้านสองแควใต้จัดกิจกรรมในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้เป็นแกนนำ มีการจัดทำโครงงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ เด็กดีปลอดอบายมุข เด็กนักเรียนสามารถบอกโทษของบุหรี่ได้ บอกกฎหมายที่เกี่ยวกับบุหรี่เบื้องต้นได้ อีกทั้งร่วมกันประดิษฐ์สื่อปลอดยาเสพติด พร้อมทั้งมีการบอกความหมายของสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ บอกโทษของบุหรี่แก่ครูและผู้ปกครองได้ทุกคน ภาพรางวัล ผลงานดีเด่น ด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนบ้านสองแควใต้ ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อมุ่งสร้างสภาพแวดล้อมปลอดภัย ป้องกันยาเสพติด และส่งเสริมคุณธรรม ผ่านความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และองค์กร เพื่อพัฒนาเยาวชนที่มีคุณภาพและสังคมที่ดีในอนาคต